ทำอะไรลูก แกะบัวเหรอคะ เก่งจังเลย แกะได้กี่อันแล้ว เอาวางเรียงกันไว้แล้ว วางเรียงกันไว้ โอ้โห ได้เยอะแยะเลยเหรอคะ ดูนั่งแกะคนเดียว ได้เยอะแยะเลย อืม เกือบหมดแล้วเนี่ย เดี๋ยวแม่เอามาให้แกะใหม่ ฝึกสมาธิเนาะ เนี่ย
แกะ
อันนี้ไงลูกนี่ไง แกะแล้วก็วางเรียงไว้ฝั่งนี้
บัว
บัว
แกะบัว
แกะบัว เก่งมาก
แกะ บัว
ตังชอบเหรอลูก
เจ้า
ชอบกินบัวเหรอคะ ชอบกินบัวเหรอคะ ชอบ อร่อยไหม อร่อยมากไหม อร่อยมากไหมคะ บัวอร่อยไหม เอา กินทั้งเปลือกเลย ต้องเอาเปลือกออกก่อนนะคะ เอาเปลือกออกมา แกะเปลือกก่อน แกะได้ไหม แม่แกะให้
ให้
อ่ะ ตังแกะต่อ แม่แกะให้แค่นี้แล้วตังแกะเองนะคะ <laughs> ได้ไหม เอ้า บัววิ่ง บัววิ่งหนี
เอ๊ะ
<laughs>
แกะ
แกะ โอเค โอเค มันยากเกินไปเหรอคะอันนี้
เฮ
อ่ะ
เฮ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ เฮ
อ่า มันทำหัวผุดผุดโผล่โผล่
อืม
อืม
ไม่วิ่ง
บัววิ่ง บัววิ่งหนีตังเหรอลูก
ไม่วิ่ง
อ๋อ มันวิ่งเหรอคะ
ฮะ
วิ่งหนีตังเหรอคะ นับมีกี่อันลูกนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ถึงไหม อ่ะลองนับดูเร็ว ลองนับดู ดูแม่นับนะ หนึ่ง สอง สาม
อี
สี่ ห้า
หาย
หายอีกแล้ว หายละ หายไปไหน อันนี้นับ one two three ก่อน one two three
ฮี
four
วิ่งหาย
หาย
วิ่ง
อ่า บัววิ่งเหรอคะ บัววิ่ง
วิ่ง
อืม วิ่งอีกแล้ว อืม บัวนี่อยู่ไม่นิ่งเลยชอบวิ่งเนาะ
วิ่ง